ครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง จากที่ห่างหายไปนาน ก็ เราจะมาทำการล้างไส้ RO เมมเบรน 6-24 คิวครับ ก่อนอื่นขอ ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดให้กำลังใจเราด้วยครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจ ในทำคลิปใหม่ๆต่อไป และครั้งนี้เป็นประสบการณ์ ซึ่งไส้กรองที่เอามาล้าง ปรากฏว่า ค่าก็ น้ำก็ไหลดี แต่อยู่ที่ 2 ลิตรต่อนาที ก็คือลูกค้าส่งมาล้าง แต่เผอิญเราเทสดูแล้ว มันก็น่าจะล้างได้ แต่ถ้าไม่ขึ้นเลยเราก็จะไม่ล้างคืนเงินให้ลูกค้า แต่กรณีนี้ ไม่รู้ว่าลูกค้าทำอะไรมาหรือเปล่า มีกลิ่น กรดเกลือมั่งกลิ่นเหม็นๆ แต่จริงๆกรดเกลือไม่แนะนำให้ใช้ครับ เป็นอันตราย แล้วก็จะทำให้ไส้กรองเสียด้วย ควรใช้กรดมะนาวที่ผสมอาหารได้ดีกว่าครับ ทีนี้ก็เมื่อล้างไปเสร็จแล้ว ปรากฏว่า มันก็ได้ 2 ลิตรต่อนาที แต่การที่หินปูนที่มันออกมาเนี่ย ขาวและเขียวอื้อเลย ก็ออกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าพอมา เทสน้ำปรากฏว่ามันไม่ขึ้น น้ำดีไม่ขึ้น ทีนี้เราสงสัยได้กลับด้านกับไส้เมมเบรน เอาหัวไปท้ายเอาท้ายไปหัว ทีนี้ก็จะลองล้างอีกรอบเพื่อหายข้อสงสัยว่า ทำไมมันถึงไม่ออก มันเป็นเพราะอะไร ไส้แห้งหรือเปล่า โดยปกติลูกค้าถอนมาจะแนะนำว่าห้ามทำให้ไส้แห้ง ให้เอาถุงหรืออะไรห่อไว้ แต่ถ้าไส้แห้งพอล้างเสร็จแล้ว น้ำดีจะไม่ขึ้น หรือห้ามโดนแดดโดยเด็ดขาด RO ครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี้เราก็จะ มา ที่เครื่องล้าง เราก็จะ ทำการเปิด ขึ้นระบบไฟป้องกันการ อาจที่ไม่คาดคิด ก็เราก็จะต่อที่เรื่องต่อเราก็สอนไปแล้วนะครับ ก็มาดูกัน ทีนี้ก็ เริ่ม ผสม สาร กรดมะนาวที่ระบุว่าผสมอาหารได้ ก็เทลงไปครับ 1 ลิตร 2 ลิตร จากนั้นก็ คน ให้เข้ากัน โอเคครับเราก็จะคนละลาย ให้มันเข้ากันนะครับ เพื่อละลายน้ำ ก็น้ำไม่น่าจะเกิน30 ลิตรครับ หน่อยๆก็ได้ครับ ก็ อยากให้มันเข้มข้น เวลาล้างก็จะล้าง น้ำเหลืองก็จะออกง่ายโอเค เกือบหมดแล้วครับ จากนั้นก็ เราก็ จะทำการ ล้าง ทีนี้น้ำพร้อม มันก็จะมี ต่อมาบนเข้าก่อนเข้าเครื่องเปิดวาล์ว แล้วก็จะต้องปิดตัวนี้ไปด้วยครับ ปิดน้ำทิ้ง ปิดไม่ต้องการให้ออกน้ำดีครับ นี้เราก็ มาด้านหน้า โอเค ครับ เราก็ทางหลัง เปิดแล้วส่วนน้ำดี ก็ปิดไว้ก่อน น้ำดี ที่มันจะออกนี่ ทีนี้ก็ปิดแล้ว ก็ ด้านหลัง เปิด แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดแล้ว ทางน้ำเข้าโอเคพร้อม จากนั้นก็ เมื่อมันออกมาข้างล่าง แล้วก็มานี่มาบน ทีนี้เปิดเพื่อบนมาลงถัง โอเค นะครับเห็นไหมที่มาลงถัง นั้นเราก็ เริ่มการ พร้อมนะไป ครับ เราก็เริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับไปทางแมนนวล ดูว่ามันจะมีอะไรอยู่ไหม ดูดีครับ หลังจากที่เราล้างไปแล้วปรากฏว่ามันก็ออกแต่ว่ามันบีบน้ำไม่ขึ้นทีนี้เราก็จะทำการล้างซ้ำอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่ออกก็ จะต้อง ส่งลูกค้า ลูกค้าก็ต้องเสียตังค์ 1,000 บาทต่อท่อนอยู่แล้ว คือที่ลูกค้าส่งมาที่ร้าน19อุบล ก็เราจะรับล้างโดยที่บอกว่า ล้างออกหรือไม่ออกหรือทะลุเราก็จะคิด 1,000 บาทเนื่องจากที่เราต้องใช้น้ำใช้ไฟ ก็ ไม่เห็นมีอะไรนะก็มีเขียวๆนิดขุ่นๆนิด มันก็ น่าจะออกหมดผมว่าน่าจะเป็น ลูกค้าอาจจะทำให้ไส้แห้งโดนแดดหรือเปล่าเมื่อก่อนแต่พอส่งเรามาก็ทำท่าว่า ไส้ยังปกติอยู่ใส่ท่อ หรือห่อหุ้มมาได้ดีหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่สามารถอย่างรู้ได้ ยังไงก็ ครั้งนี้หวังว่า ถ้ามัน ปกติล้างซ้ำถ้าไม่ออกมันก็ไม่ออกนะ ถ้ามันออกมันก็ออก คือมันยังไงก็ คือเราก็จะวนไปจนกว่าประมาณสัก 30 นาที จากนั้นเราก็จะล้างออกแล้วค่อยมาเทสอีกทีหนึ่ง จากนี้ไปเราก็ จะวน ไปถึง 30 นาที ซึ่งเราก็ จะ ดูไปเรื่อยๆว่า มันจะออกหรือเปล่า ก็ คอยดูกัน ก็คลิปนี้ก็ ต้องเราก็สต็อปไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดำเนินไปจนจบได้ เพราะว่ากว่าจะเสร็จก็เป็นเกือบชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วก็ เดี๋ยวก็สต็อป กลับมาพบ ในครั้งที่ครบ 30 นาทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 20 นาที เราก็จะกลับมาดูกัน ครับ ก็ รู้ว่ามันออกไหม ก็เขียวอยู่ แต่ก็ ครั้งแรก โอ้ ครั้งแรกก็น่าจะออกหมดเนาะ แต่จริงๆแล้ว เราต้องหมุนกลับด้านมันก่อนนะเราจะขออนุญาตกลับหัวหน่อยครับ กลับหัวเนาะ ครับโอเค ผ่านไป สัก30 นาที ก็คง ถ้ามันออกก็น่าจะออกนะครับ ดูแล้วมัน ก็ ไม่น่าเชื่อก็ปกติ โอเค เรา ปิดไว้ไม่ให้มันขึ้น ต้องการออกทางน้ำเสียอย่างเดียว ก็วิธีเรามาทวนวิธีต่อกันครับ ก่อนอื่นก็คือ เราก็ ตั้งถัง ดูดเข้ามา ครับ ก็ ขึ้นหน่อยหนึ่ง ก็มานี่มานี่มาก่อนเข้าปั๊ม RO เพื่อ ทำไมต้องมาก่อนเข้าเพื่อจะเอาตัวมัน ล้างตัวมันเอง ทีนี้ข้อดี สารต่างๆก็จะมาล้างใบพัดหินปูนสนิมไปเกาะใบพัดมันก็จะล้างได้ 2 ข้อดีก็คือแรงมันก็จะ พอที่จะขับเมมเบรนแต่ว่าห้ามนานและมันจะขาดทำให้ไส้กรองทะลุได้ ผมก็โอเคก็ มาก็จะไปนู่น ปึ๊บแล้วก็วิ่งขึ้นมา ปุ๊บ แล้วก็จะแยกวาล์วทั้ง4ตัวเพื่อเราจะล้างตอนนี้เราล้างตัวเดียวตัวอื่นเราไม่ได้ล้างเราปิดไว้ มาดูด้านหลัง อันนี้ทางน้ำเข้าจากซอฟ ผ่านน้ำซอฟมา เข้า ปกติน้ำซอฟเราก็ต้องพักถังไว้ด้วย แล้วก็มีปั๊มดันเข้ามา ถ้าไม่พักน้ำซอฟน้ำก็จะไม่แรง โอเคก็ จากนั้นทางออก ส่วนน้ำดีเราก็จะเชื่อมกันหมด ใส่วาล์วทุกตัว น้ำเสียเราก็ออกมาก็ใส่วาล์วทุกตัวแล้วก็มารวมกัน โอเค มาดูด้านนี้ ก็ออกมาปุ๊บลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วรวมลงมาวิ่งมาข้างล่าง วิ่งมาข้างล่างจากนั้นก็มาเรื่อยๆในขณะ จุดนี้ก็จะเชื่อม ที่ด้านหน้า ที่เป็นโฟน้ำทิ้ง ก็เผื่อเวลาเราเทสเราจะต้องการให้น้ำออกในท่อเดียวกันจากนั้นก็วิ่ง มาใส่3ทาง แล้วก็ออกมาใส่วาล์วไว้เมื่อเราไม่ได้ล้างเราก็จะปิดวาล์วไว้ แต่ในกรณีที่เราจะต้องการทิ้งเราก็เปิดตัวนี้ มาลงคลอง ร่องน้ำ ส่วน ที่มาจาก ปกติก็คือมาจากโฟน้ำทิ้ง ที่เราบีบน้ำนะก็จะลงมานี่มานี่ ท่อเส้นนี้ ท่อเส้นสีเหลือง แล้วก็วิ่งออกไปทิ้ง ปกติ ในขณะที่3ทางเมื่อกี้นะ เราก็จะต่อไปวนลงถัง ตรงถังเสร็จแล้วเราก็มีวาล์ว เนี่ยแล้วก็ลงถัง ก็ประมาณนี้ ส่วนน้ำดี แล้วก็ต่อมาจากด้านหน้ามานี่ เราก็ขึ้นมานี่เพื่อเราจะเทสดู ทำไมน้ำดีเราจะต้องปิดไว้ไม่ให้ไปถังเก็บเพราะว่า ในขณะกระบวนการล้างสารกรด กรดเข้มข้นก็เป็นอันตรายต่อลำไส้หรือก็สุขภาพคนถึงว่าจะดื่มผสมอาหารได้ก็จริงแต่ปริมาณมากก็เป็นอันตรายอยู่ดี ส่วนด่างเนี่ย อันตรายแน่นอน ดังนั้นเราต้องปิดไว้เพื่อเมื่อมันจะออกมาก็ให้มันออกตรงนี้ โอเคครับตัวนี้ ส่วนนี้เราจะมีท่อเชื่อมมาจากถังน้ำซอฟ มาจากถังนั้น มานี่ แล้วก็มาผ่านปั๊มก่อนเนาะปั๊มนะครับปั๊ม1แรง3ใบพัด โอเคมานี่เพื่อเราจะเติม เติมน้ำลงเพื่อล้าง เพื่อผสมล้างหรือในขณะที่เราล้างทิ้งเราก็จะเปิดนี้ล้างแล้วก็สูบออกล้างแล้วก็สูบออกเพื่อต้องขี้เกียจเอาไปล้างอีก มันง่ายต่อการที่เราจะต้องยกไปล้างแล้วก็ล้างถังไปในตัวจบพอสะอาดหมดจดแล้วก็ กระบวนการก็เป็นด่างต่อเหมือนกัน พอทำด่างเหมือนกันเสร็จ พอกันเสร็จล้างสูบล้างสารด้วย พอมันใสแล้วเปิดให้ล้น หลังจากนั้นก็ ปล่อยทิ้งให้หมดพอหมดปุ๊บเราก็ปิดเครื่องแล้วก็เอาปิดวาล์วตัวนี้ไว้แล้วก็เปิดด้านนู้น เพื่อ เข้าสู่ระบบกรองปกติ เทสว่า กรณี ปิด แล้วทีนี้เราก็จะบีบ ปรับวาล์ว เพื่อเปลี่ยนน้ำทิ้งให้น้อยลง เพื่อนึกว่าตั้งอยู่ประมาณสัก100 100เนี่ย ขึ้นมา100ตัวนี้ ก็ แล้วมันถ้าปกติถ้ามันออกมันจะขึ้นเท่าๆกันสองตัวนี้ส่วนตัวล่างคือแดงน้ำภายนอกเข้าก็จะต้องไม่ต่ำกว่า2 บาร์ หรือ4 บาร์นี่ดีมาก ทีนี้ เมื่อเราบีบได้แล้วเราต้องไปดูลูกเหล็กของ โฟน้ำดี ถ้าขึ้น3 ลิตรต่อนาทีก็คือว่าโอเคแต่ถ้า ได้4 ลิตรกว่าหรือ5 ลิตรนี่ถือว่าล้างสำเร็จใช้ได้ออกชัวร์ ส่วนน้ำเสียก็ประมาณนั้น แล้วก็ไป วัดค่าด้วยเครื่อง TDS DS นะ เพื่อทดสอบว่า มันก็จะออกทางท่อน้ำดี ท่อน้ำดีเนี่ยที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยมาจากโน้นเครื่องมาโน้น มานี่มานี่แล้วก็จะไหลตรงนี้แล้วก็เทสดูว่า มันจะต้องไม่เกิน50แต่ถ้าน้ำที่มันรสชาติดีต้องต่ำกว่า20ประมาณ18 14นี่อร่อยมาก หวานว่างั้นเถอะ แต่ถ้าอยู่ที่25 30ก็ได้แต่ว่ารสชาติก็พอกินได้แต่ถ้าสูงเกินไปถึง40 50นี่ก็เริ่มจะจางแล้ว แต่จริงๆก็กินได้ทานได้ ถ้าไม่เกิน50ตามกฎหมายกำหนดอย.กำหนดครับ ก็ ทีนี้เมื่อครบกำหนด30 นาทีแล้วโอเค เราก็ ปิดเครื่อง สักก่อน โอเคครับ งั้นก็มาดูว่า เป็นไงเขียวนี่คือหินปูนนะครับ งั้นเราจะต้องทำการเปิด ด้านหลัง ออกทิ้ง ไม่วนแล้วครับตอนนี้ปกติมันจะวนวนเนี่ยโน้ต นี้เราจะเปิดทิ้งนะครับเราจะออกทิ้งเลย ออกทิ้งแล้ว แล้วก็ มาปิดจุดที่บน ปิดบนที่บนลงทางตรงนี้นะ จากนั้นก็ โอเค เริ่มสตาร์ทเครื่องเลยครับ โอเคดูด้านหลังโน่นครับออกไปแล้วครับ ออกแล้ว โอเค ทีนี้เราก็จะมาดู ไปเรื่อยๆว่า ถ้าน้ำ มันลงมาใกล้ แล้วเราก็ต้องเปิดน้ำ มันซอฟนะซอฟ มาเติม ลงไปให้ได้ประมาณ40ในขณะ ล้างออกนะล้างบนออกเลยเปิดพร้อมกันเลย น้ำบนมาก็เติมไปด้วยเพื่อให้มันชะล้างสิ่งสกปรก ที่เราบนกรดที่เราผสมนี้ให้ออกให้หมดด่างก็ดี นะครับขึ้นมาแล้ว เราขึ้นมานิดนึง เรากะไปประมาณสัก40เราตั้งผสมล้างอยู่ที่30ประมาณ40หรือ50 50เนาะ ครับ จากนั้นก็ ปิด วาล์ว เพื่อให้มันดูดให้ลงต่ำ ประมาณสัก20แล้วก็เปิดเข้าอีกครึ่งถัง ครับ โอเค ตอนนี้ก็ อยู่ที่ ไกลแล้วครับตอนนี้ก็เปิดเติมอีกครั้ง ตอนนี้เราเปิดน้ำเติมแล้วครับแล้วก็เปิดตัวนี้เพื่อให้มันล้างท่อที่วนด้วยจะได้สะอาดไปพร้อมๆกัน ทีนี้เราก็จะเอาไว้ สักครึ่งถังนะครับ ประมาณครึ่งถัง เป็นการล้าง ถัง ผสมสารในตัว เสียงมันเข้าเปล่านะ ทำไมเปิด โทษทีครับที่บันทึกไปมามือไปอุดด้านท้ายนี่ไม่แน่ใจว่า เสียงเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีหนึ่ง ครับได้ละโอเค ปิด ครับวน ต่อไปเราจะเปิดให้ล้นเลยครับ หลังจากออกมาเสร็จให้ล้นเลย ผมเอามือไปปิดไมค์ เดี๋ยวเราจะต้องเช็คก่อนที่จะลง ไม่รู้ว่า เสียงเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าจะเอาไปตามนี้เบาก็ยังดีกว่าไม่ดีคำบรรยายเนาะ ก็ขอโทษทีแล้วก็ไม่ชำนาญในเรื่องการบันทึกวิดีโอลงไลน์ แต่ก็อยากให้ ท่านผู้ชมและผู้ประกอบการ ชุมชนและก็เจ้าของโรงน้ำต่างๆได้ทำเป็นนะครับ ก็ ถึงเราไม่ใช่มืออาชีพ ก็พอที่จะรู้เรื่องเนาะ ก็ โอเคน้ำลงมาเยอะแล้วครับ ทีนี้เราก็จะปิดเครื่องเพื่อจะเติมให้ล้นเลย เป็นครั้งสุดท้าย คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวที่สุดที่ลูกค้าขอมา โอเค เครื่องกัน จากนั้นก็จะเติมน้ำให้ล้นเลย โอเค ครับ ก็ ไม่รู้ว่าการบรรยาย ก็ จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะผมก็ความรู้ ด้าน การศึกษาก็ไม่สูง ก็ แต่มันสมองความคิด หรือจิตวิญญาณ ก็ มีความสามารถความคิดความอ่านได้ดีแต่เราไม่ ได้ศึกษาสูง เพราะว่าเนื่องจากสภาวะ ตระกูลเราก็ไม่ใช่คนร่ำรวย ก็ลูกก็เยอะ เราก็ดีทางให้น้องๆให้ได้เรียนสูงแต่ส่วนผมก็เป็นไม่ใช่คนโตนะคนกลางๆ แต่ก็ มันไงล่ะ ก็ มันก็ไม่สำคัญนะครับจะได้เรียนสูงทำงานดีหรือขอให้มีความคิดที่ดีแล้วก็มีประสบการณ์ มีความคิดความอ่านที่ดีทำสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ต่อสังคมและตัวเองไม่เดือดร้อนใคร ก็โอเคนะครับโอเคเปิดล้นแล้วเราก็ปิดนะครับ ทีนี้เราจะดูดออกให้หมดเลย โอเค ออกให้หมดจากนั้นเราก็จะมาเทสกัน ครับ ก็ ไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะหมดนะครับ ครับตอนนี้ก็น้ำหมดแล้วก็ปิดเครื่องเลยครับ โอเคเติมไว้สักหน่อยเดี๋ยวมดเข้า เติมไว้ครั้งต่อไปถ้าเราออกหมดมดมันจะเข้า โอเคประมาณนี้พอ โอเคปิดฝาเลยนี่จบแล้ว เราจะได้มาดูกันว่า มันออกหรือเปล่า ล้างรอบที่สอง แล้วก็ ปิดวาล์วที่มันวนมาจากถัง แล้วก็ เปิดน้ำเข้าเราปิดไปตรงนู้น สิบ เปิด ให้เหมือนเดิม แล้วก็ ฉีดปิดหมดแล้ว เปิดน้ำซอฟมา จากนั้นก็ ติดเครื่องครับโอเค ครับ ก็ สีขาวก็ออกแล้วก็น้ำดีหยดนิดนึงโอเคน่ามีลุ้นนะครับ มีลุ้นว่าจะออก ตามปกติน่าจะ งั้นเราก็ กลับไปด้านหน้าไปเปิดวาล์ว วาล์วตัวนี้เปิดให้หมดเลย เปิดให้หมด งั้นเราก็ ข้างหลัง ก็ ปิดตรงที่เราจะทิ้งเพื่อ ให้มันเข้าสู่ระบบเราออกตัวนี้ ท่อสีเหลือง โอเคเอาละ มาดูผลงานว่าออกไหม ลูกเหล็กน้ำดีกระดิกนิดๆแต่น้ำถีบขึ้น ลองบีบดูครับ โอเค ตรงนี้ บีบให้ได้100ให้มันขึ้น100เรื่อยๆ ไม่ออกครับ อาการนี้ไม่ออก ไม่ออก ไม่ออกครับ สรุปแล้วล้างยังไงก็ไม่ออก ถ้าไม่ออกครับ ไม่รู้ว่าไส้ RO EMEM ตัวนี้เขาทางโรงงานออกแบบมาเพื่อให้เราได้ล้างหรือเปล่าไม่รู้นะ มันมีบางไส้บางยี่ห้อ ที่เขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้ล้าง แต่ราคามันก็จะถูก ถ้าราคาสูง มันลูกค้าไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามันสามารถล้างได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ โอเค ก็สรุปแล้วไม่ออก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าก็จะนำมาเสนอใหม่ ครับ สวัสดีครับ